เมนูขึ้นชื่อแนะนำของที่นี่เลย
ต้องชิมไม่ใส่
แล้วก็อันนี้เป็นตำ
หัวเผลอ
ตำผัวผือ แล้วเจอกัน ผัดปลาหมึกค่ะ
กินไหมพี่
สเต็กหมู
กินตอนดึก
สลัดกุ้งทอด บอกหน่อยว่ากินคนเดียวใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง DoubleDa Channel วันนี้นะคะน้องดามาต่างจังหวัดนะคะมาคนเดียวนะคะเพราะพี่ระดา อยู่ที่กรุงเทพนะคะ วันนี้น้องดามาพาเพื่อนๆมากินส้มตำร้านดังที่สุดก็คือ ตำกระเทยนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไป กินกันเลยค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะเป็นร้านดัง เออของจังหวัด ร้อยเอ็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในเลยค่ะตามไป
อันนี้เมนู ตำตำกระเทยลงทุ่งนะคะ เมนูขึ้นชื่อแนะนำของที่นี่เลย
ต้องชิมไม่ใส่
แล้วก็อันนี้เป็นตำ
หัวเผลอ
ตำผัวผือ แล้วเจอกัน
ทางนู้นนะคะเผลอไหม เราต้องชิมนะ ปลาร้าก็ต้องชิมก่อนอยากรู้ว่า
เน้นๆเลยค่ะ อันนี้เมนูอ่า ต้มยำไข่พวงนะคะ ต้มยำพวงไข่ต้มยำพวงไข่พวงไข่ ต้มยำพวงไข่
มาเป็นพวงไหมคะ
มาเป็นพวงเลยน่ากินมากค่ะ เมนูหนึ่งนะคะของเรา อันนี้ผัดไทยกุ้งสดนะคะ อืม ตอนนี้คือ กับอาหารมาเต็มโต๊ะแล้ว เมนูนี้ก็คือ ไก่ย่างกระเทยนะคะ
ใช่
น่ากินมาก
ออกพวงไข่
อันนี้อีกเมนูหนึ่งของเรา
อันนี้คือ
อ่อมพวงไข่
ไม่เป็นเหมือนเดิม
แล้วก็ หมูสามชั้นทอด
สามชั้นของ
ปลาร้าบองนะคะอุ้ยน่ากินมากๆค่ะ อันนี้อันดาสั่ง
หนูต้องรีวิว
อันดาจะชิมอะไรคะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นอืม จิ้มกับ ส้มตำ อืม
อืมร้อน
ร้อน อันนี้คือ ปลากระทงปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็ตบท้ายด้วย ยำเห็ดเข็มทองค่ะ ภาพนะคะ อาหารอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะคะ แต่ว่าคือเกลี้ยงทุกอย่างเลย ขอบคุณค่ะ
คนละสองร้อยห้าสิบบาทจ้าคนละสองร้อยห้าสิบบาทจ้า
อ้าว ไม่ได้เลี้ยงเหรอ
ไม่เลี้ยงจ้าหารเลยจ้า
นะ แกงนี้ทำอะไรคะ จับค่ะ
สองเก้าห้านี่เมื่อเช้าเอาปะล่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาไหมสองเก้าห้า
รางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้
สองเก้าห้ามาจากเอาบ้านเลขที่น้องอ่ะเหรอมันออกไปแล้ว
เออเอาปะล่ะ
มันออกไปแล้ว
รางวัลที่หนึ่ง
สองห้าเก้ามันออกไปแล้ว
นี่แหละนี่รางวัลที่หนึ่ง
อ่า โอเค ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
เอาจบ
โอเค โอเค
อันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับ
โอเค
รางวัลที่หนึ่งครับ
โอเค โอเค ร้อยเอ็ดโฮเทล
เดี๋ยวไปดูอาหารเย็นอาหารเช้ากัน เรา นอนพักกันอยู่ที่ร้อยเอ็ดโฮเทลนะคะบรรยากาศก็จะ เป็นอย่างนี้นะคะพอน้องดาวมาถึงตอน เย็นนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะขึ้นไปชั้นบนนะคะนู่น เราก็จะไปเล่นสระว่ายน้ำกันค่ะเห็นไหมเห็นกระจกใสๆไหมคะ ก็จะอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปขนของ เรามาถึงโรงแรมเออร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดโฮเทลนะคะ ทุกคนตรงนี้คือห้องลับ ห้องลับห้องลับ เฮ้ทุกคนทุกคนมาดูตรงนี้ทุกคน เพื่อนๆคะจำคลิปที่แล้วที่พี่ระดามาหอโหวตอันนี้ได้ไหมคะ แต่ครั้งแล้วอ่ะพี่ระดามาน้องระดาไม่ได้มา แต่ครั้งนี้น้องระดามานะคะ แล้วก็จะไปชมกันเลยค่ะ น้องระดาตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลย ทุกคนครั้งที่แล้วอ่ะมันจะมี มันไม่มีเทศกาลอย่างนี้แต่ครั้งนี้มันมีเทศกาลตรุษจีน
ว่าให้ส่องดูได้นะคะ ดาลองส่องดูซิเป็นไงเห็นไหม เอาไม่เห็น อ่าส่องดีคะเป็นไงบ้างคะ สามสองนะคะ สวยงาม
หมายถึงรัตนแก้วองค์เอกพระโคดม มานิยมสมพรเรื่องนอนห้อยกุ คุณพระมาเสริมสร้างบารมี
ไปบนชั้นสามสิบสามกับชั้นสามสิบสี่ ทางขึ้นบันไดก็จะสวยงามอย่างนี้นะคะ ชั้นสามสามก็จะเป็น เกี่ยวกับประวัติของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตรงนี้ ก็จะมี จะทำเกี่ยวกับประวัติต่างๆของจังหวัดร้อยเอ็ด โอเค เดี๋ยวเราไปต่อชั้นสามสี่กันค่ะ
ว้าว
นี่ก็จะเป็นชม
แม่หนูขอถือหน่อย แทนก็จะวาง เพื่อนๆคะการชมหอหวดเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวอีก กันต่อนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เรามากินข้าวที่ร้านอีสานเลียปากนะคะได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย หวานผลไม้ด้วย
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะน้องอดำมา จังหวัด
ข้าวผัดกุ้งมานะคะ แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกุ้ง ชุบแป้งทอด แล้วก็อันนี้จะเป็น ข้าวผัดปลาเค็มจานใหญ่มาก
อยากกินอ่ะอยากกินขอกินหน่อยได้ไหม อร่อยไหมคะ ร้อนนะลูก ร้อนปะน่ะ
อันนี้สเต็กกุ้งทอด เอ้ยสลัดกุ้งทอด โอ้ยสเต็กหมูน่ากินมาก
พอแล้วกลับ
ข้าวผัดปลาหมึกค่ะ
ใส่ใส่กล่องไหม
สเต็กหมู
กินตอนดึก
สลัดกุ้งทอด บอกหน่อยว่ากินคนเดียวใช่ไหมคะ อืม
ดีเราสั่งมาจานเดียวเลยพี่ผ่านถูกแล้ว
น้องพี่ขอชิมก่อนได้ไหมน้อง
ข้าวผัดต้มยำค่ะ อืม จานใหญ่มาก หิวอ่ะแบ่งให้พี่เอ็มกินหน่อย พี่เอ็มหิว อ่ะโอเค พี่เอ็มหิว ไม่เอาหรอ พี่เอ็มหิวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาไม่ค่อยหิวเขาถือช้อนรอเนี่ยเขาถือช้อนรอเขามองคนอื่นกินค่ะ
เขาแจกอะทำไงได้ล่ะเขาแจกมาไหมครับ ให้ไปก่อนนะไปก่อน
อืม ชิมหน่อยค่ะ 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 ที่สุดในที่สุดเขาก็ได้แล้ว อันนี้โอ้โหปลาหมึก
นี่น่ากิน
หมึกชิ้นใหญ่มาก นี่สลัดปูอัดค่ะ น่ากิน มากๆอืม
ร้านสุดท้ายที่เราจะกินก็คือน้ำโชคนมสดนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ
มาแล้วนะคะ เมนูของเรามาแล้วอุ๊ย
หันไปนะอย่าหันไปนะ อย่าหันไป
ปังปิ้งเนยนม
เรียกเลยเรียกเลยเรียกพี่ดีกว่า
ปังปิ้งโอวัลตินอันนี้ก็เนยนมนะคะ
เรียกพี่ขวัญเนาะ
อีกร้านหนึ่งนะคะวันนี้ มาน้อยเราจะมากินเค้กกันที่ร้านนี้กัน วิสนี คาเฟ่แอนด์เบเกอรี่
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อนนะแม่
ข้างในว่างเหรอ
แบงค์ค่ะระวังค่ะแม่นะแม่
อุ้ยคุกกี้เหมือนที่ไอ้นี่เลยอะที่เราอันดาทำในคลิปอะดาเนี่ยดาคุกกี้เหมือนที่หนูทำเลยเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันเลย ที่มาดูเค้กเค้กเยอะมาก โนร้านนี้ค่ะ ผลไม้รวมก็อืม
ของยายต้องกินเป็น
ชาเขียวเหรอ
ไมโล แม่ไม่กินชาแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับเดี๋ยวเอาเป็น
หนูอยากกินไมโล
ไมโลเนาะ
อันนี้จะเป็นเมนูอาหาร
นมไมโลนะแม่นะ
สลัดผัก
เอานมชมพูโอเคได้ นมชม
อ่ะ อันนี้อะไรคะ
อะไรบอกอันนี้คืออะไรหนูสั่งมา
ไดฟุกุชาเขียวล้วน
ไดฟูกิชาเขียวล้วนแล้วก็
ดาฟุกุแม่บอกว่าดาฟุกิ
<laughs> ไดฟุกุชาเขียวล้วน
นี่ไง
แล้วก็ เค้กนมฮอกไกโด อาชิมค่ะ
ดา
ลิชิม
อ๋อเอาซ่อมจิ้มสิลูก
อ่ะชิม แล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
ใช้มือได้ไหม
อ่ะจิ้มเอาเอาส้อมจิ้มเลยลูก
แกงครึ่งเออ
โอเคอ่ะ
จิ้มกินกันล่ะ
ปูเหรอ
โอ้ยืดยืดยืด
ก็ร้าน ร้านที่อยู่ติดถนนใหญ่ไหมที่ขี่มาวันนั้น
อร่อยอะคะมันเป็นแบบรสชาติยังไงที่ว่าอร่อย มัน
เหนียวอ่ะ
เหนียว
มันนุ่มๆ
อ๋อมันนุ่ม
ชิมได้ไหม
หนึบไหม
เหนียว
หนึบใช่ไหม
ชาเขียวเป็นไงคะชาเขียวแป้งมันไส้มันเป็นไงคะ
หวานมาก
หวานมากอืมโอเค
อร่อย
อร่อยเลย
อร่อย
อืม
หอมจัง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มันหกแล้ว
เอาขึ้นเลยเอาเข้าไปทั้งอันเลยลูก
หวานมาก
อืมผมก็เทียนได้อยากกินไดฟุกุ อันนี้ไดฟุกุน่ากินมากอืม อันนี้น้ำของเราจะเป็น อันนี้เป็นอันแรกเป็นอะไรคะ
อันแรกเป็นโกโก้กับเออ
โอริโอ ชาเขียว
โอริโอ
ชาเขียวคิทแคท แล้วก็นมนมชมพู โอเค
นมชมพู
อันนี้อาหาร อันนี้จะเป็นอะไรนะ
พะแนง
พะแนงเมนูของคุณยายนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เมนูของอันดาจะเป็นหมูผัดน้ำมันหอยนะคะน่ากินมากเลยมีดอกไม้ด้วยอ่ะกินเลยค่ะ วัยเด็กวัยเด็กกินข้าวเก็บพลัง ไม่ได้บอกว่าแข่งลูก วัยเด็กกินข้าวเก็บพลังไปเก็บมะนาวมาไง เก็บมะนาวมาก็เหนื่อยไม่มีแรงแล้วก็มากินข้าวเพิ่มพลัง แล้วก็สูงวัย <laughs> สูงวัยไปหาหมอมานะคะวันนี้ เอาไปหาหมอมา
แปด
แปดสิบสี่แล้ว
กับอะไรนะคะ
แปดสิบสี่กับกี่ขวบคะ
เจ็ด
เจ็ดขวบอืมกิน <laughs> คุณยายแปดสิบสี่จะยังแข็งแรงนะคะ มากินข้าวกับลูกกับหลานได้อยู่ร้านเลนโลน อ่า
จับมัน
มาจับมันแล้ว